สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการวัด IPM ด้วยมิเตอร์ธรรมดานะครับ ใช้มิเตอร์ธรรมดา เราไม่ต้องใช้ component tester ก็ได้ให้เราใช้มิเตอร์นะฮะ แต่ว่าการใช้มิเตอร์เนี่ยมันจะต้องเสียเวลาวัดหลายที จะช้ากว่าการใช้ด้วย component tester แล้วความแม่นยำเนี่ยจะสู้การใช้ component tester ไม่ได้ เพราะถ้า IPM บางตัวในกรณีที่มันแบบมันเริ่มเสียนะครับรั่วหน่อยๆเนี่ยมิเตอร์อ่านค่าอาจจะเพี้ยนได้ เพราะว่าเราไม่เห็นการไหลของกระแสที่แท้จริงของมันตัวที่เจ๊มันอยู่ การไหลของกระแสที่แท้จริงของมันนะครับ แต่ส่วนการใช้ component tester เราจะเห็นการไหลของกระแสและแรงดันของมันเป็นรูป เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าอะไรมีปัญหานะครับ โอเค เริ่มใช้งานเวลาจะวัดเนี่ยให้ใช้มิเตอร์นะครับ แล้วตั้งไปย่านวัดไดโอดนะครับวัดไดโอดคราวนี้เรามาดูที่ขา IPM กันนะครับ เดี๋ยวจะซูมไปที่ตัว IPM ให้ดู เดี๋ยวจะให้ฟังว่า IPM เนี่ยนะครับ การแบ่งขาเขาจะเป็นยังไง 3 ขาริมนี้นะครับ จะเป็น common ลบ 3 ขาติดกันนะครับ common ลบนะครับ common บวกอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็น U V W งั้นเวลาการวัดเนี่ย เราวัดทั้ง forward และ reverse แล้วดูค่า มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ เนี่ย แตะอย่างนี้ครับ แตะอย่างนี้ก่อน 1 2 อันนี้ common แตะ common ลบก่อนนะครับ 1 2 3 เสร็จแล้วเราก็กลับมา common บวกนะครับ common บวก เมื่อกี้เราจับบวกก็จับบวกเหมือนกันครับ แล้วแตะ 1 2 3 นะครับ เสร็จแล้วฝั่งนี้กลับมา common ลบ 1 2 3 common บวกแล้วก็นี้ common ลบเหมือนกัน 1 2 3 คือมันต้องวัด forward reverse คือวัดจับสลับขั้วนะครับทีละชุด ค่าที่ก็ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ถ้าขึ้นทั้งสองข้างก็แสดงว่า IPM ตัวนี้มีปัญหาเราวัดกันดูนะครับ จะเริ่มจากการใช้จะจับ common ลบนะครับ common ลบจะเอาเริ่มจากลบจับมันก่อนนะครับ จับขาไหนก็ได้เพราะพินเนี่ยสามขานี้มันต่อกัน แต่เราวัดข้างนอกเนี่ยบางตัวมันจะไม่ต่อกัน3ขานะฮะต้องแยก ถ้าถอดวัดข้างนอก อันนี้จะวัดบนปริ้นนะครับ เริ่มเลยนะครับ ตอนนี้นะครับวัด common นี้ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ3ขาโอเคนะครับ ลบจับสลับวัด common ลบก่อนเนี่ยมันจะขึ้นค่าเห็นไหมครับเนี่ยฮะแล้วค่าต้องได้ใกล้เคียงกันหมด3ขานะครับ ดูดีๆนะ ต้องใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ใช่ค่ามันไม่ได้ใกล้เคียงกันแสดงว่า IPM นี้มีปัญหาโอเค คราวนี้มา common บวกมั้ง common บวกคือขานี้นะครับแตะขึ้นนะครับ จะได้ค่าใกล้เคียงกันกับตรงฝั่งลบสลับครับ บวกจับตรง common แทนมั่ง ต้องไม่ขึ้นนะครับจำไว้นะต้องไม่ขึ้นนะครับ3ขาอันนี้คือดี นะครับ ตามนี้นะครับนี่คือวิธีการเช็ค IPM ด้วยมิเตอร์ อันนี้คือฝั่งวัดตรงฝั่งของ output นะครับส่วน input เนี่ย การใช้มิเตอร์วัดไล่ค่อนข้างจะยากเพราะว่ามันจะมี ค่าของ R ของอะไรหลายๆอย่างที่เข้าไป ใน การสั่งงานของ IPM เป็นสั่งงานผ่านตรงโดยตรง CPU ค่าที่วัดเป็นค่าของ CPU เราไม่สามารถใช้มิเตอร์วัดดูว่าได้ IPM มันดีเสียได้ถ้าฝั่ง Input ต้องใช้ component tester นะครับคราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ component tester วัดให้ดูให้ทุกคนดูว่ามันเร็วกว่าจริงๆแล้วก็สามารถเช็คทางฝั่งนี้ได้ด้วย นะครับ อันนี้เราจะกลับกันเราจะมาเปลี่ยนเป็น component tester ละ เอามิเตอร์ออกก่อน ผมจะเอา ฐานตั้งบอร์ดขึ้นมาก่อนนะครับจะได้ดูกันอย่างชัดๆง่ายๆ ดูนะครับอันนี้จะใช้ component tester นะครับให้เราดูที่จอ นะครับ component tester เนี่ยเราก็ไม่ต้องกลับ ดูนะนี่ใจจับ common บวกนะครับ เห็นนะ เนี่ย แค่นี้เรารู้แล้ว IPM ตัวนี้ดี ครับ ปึ๊บ นะฮะรูปได้เหมือนกันอย่างเงี้ยดีแน่นอน นะครับต่อไปก็จะมาวัด ในส่วนของทางด้าน input นะครับ input ของ IPM ก็เราต้องหา ground ให้เจอก่อนว่า ground มาอยู่ตรงขาไหน นะครับแบบหนึ่ง ground ฝั่งไหนวะ หาจาก C ก็ได้ฮะเดี๋ยวอาจารย์ดูตรง C ก่อนแป๊บนึง C ฝั่ง input แป๊บนึงฮะขอหา ground ฝั่ง input ก่อน 5 โวลต์ 12 โวลต์ นะครับ เมื่อเราวัดเนี่ยฮะทาง Input มันจะต้องมี Data นะครับรูป curve อย่างนี้ มันจะเป็นรูป curve ของ ตัวของ CPU นะครับ แล้วก็มีขา ground สลับกันอยู่นะครับเนี่ยมันจะมี ground มันอยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ นะแบบนี้ใช้มิเตอร์วัดไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่รู้ค่า ฝั่ง Input นี้ต้องใช้ component tester เดียว ไอ้ที่เห็นเหมือนช็อตเนี่ยมันเป็นของพวกไฟเลี้ยงนะครับ แล้วมีขา ground ด้วยดูนะครับ ตอนนี้ต้องไปเปิด Data Sheet ดูว่าขาไหนเป็น ground ขาไหนเป็นไฟ ถ้าขาที่เป็นไฟเห็นตรงเนี้ยให้เป็นไฟก็ต้องซูมครับปรับซูมมา เมื่อเราจะดูไอ้ขาที่มันช็อตมันช็อตจริงหรือเปล่า นะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่สนใจครับ ดูขาที่มันเป็นเส้นตรงเท่านั้น อย่างนี้ไม่เสียนะครับ มีค่า C ปรากฏอยู่ อย่างนี้ครับอันนี้ขา ground แน่นอน อันนี้ขาไฟเลี้ยงเป็นไฟนะครับ เพราะ IPM ต้องมีไฟเลี้ยงด้วย อันนี้ขา ground ครับในของขาลินก็เป็น ground โอเคนะครับ นี่ก็จบทำให้ดูว่าทั้งการวัด IPM ด้วยการใช้มิเตอร์และ component tester เห็นกันแล้วนะครับว่า มิเตอร์มันไม่ได้จบงานทั้งหมด แต่มิเตอร์เขาทำได้บางส่วน นะครับ เครื่องมือถ้ามีครบมันก็จะทำงานจบได้เร็วขึ้นดีขึ้น นะครับ ใครมีอะไรก็ประยุกต์ใช้เอาเครื่องมือที่ตัวเองมีนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยๆเก็บตังค์ค่อยซื้อทีหลังนะครับ สวัสดีครับ